สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้กลับมาเจอกันในวิชาพละศึกษานะครับ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับก็คุณครูขึ้นว่าโรงเรียนพุทธยาสมยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ เสมอแต่ในช่วงนี้นั้นอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันที่โรงเรียนนะครับเป็นจำนวนเยอะๆเนื่องจากเรายังอยู่ในช่วง ของปิด สถานศึกษาโดยการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ onsite ยังไม่มีการจัดการเรียนรู้นะครับรอเวลารอโอกาส พร้อมเมื่อไหร่เราคงจะมีโอกาสมาเรียนที่โรงเรียนในแบบ onsite กันนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีการเรียนในวิชาพละศึกษา หลังที่เราได้เรียนในวิชา สุขศึกษามาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้เราจะไปดูในวิชาพละศึกษาในเรื่องของการประเมินผล ปฏิบัติวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้คุณครูมีแบบประเมินผลการทดสอบกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายวิชาพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบคะแนนนะครับนักเรียนจะได้ แบบประเมินสำหรับคนที่ส่งงานที่โรงเรียน ส่ง การบ้านและคุณครูก็ใส่ในกระเป๋ากลับไปให้นักเรียนนะครับ ก็เตรียมที่จะปฏิบัติ แล้วก็กาเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ปฏิบัติส่วนนักเรียนที่ ไม่ได้ แบบฝึก แบบประเมินผลนักเรียนก็ไปเอากระดาษสมุด แล้วก็มาเขียนชื่อนามสกุลวิชาเลขที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบลงมานะครับข้อความไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับไม่ต้องเขียนเพียงแต่เดี๋ยวนักเรียนไปปฏิบัติตามทักษะ ปฏิบัติแล้วไปกาเครื่องหมายถูกหลังหมายเลขตามทักษะการปฏิบัตินะครับ เอาละเราไปปฏิบัติทักษะแรกกันเลย ทักษะแรกวันนี้ที่คุณครูจะให้นักเรียนปฏิบัติก็คือการบริหารข้อเท้า เข่าสะเอวหัวไหล่และคอนะครับเป็นบริหารข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อนักเรียนทำครบ ทั้งหมดห้าท่าแล้วไปกาเครื่องหมายถูกในช่องที่ได้ปฏิบัตินะครับแล้วไปต่อในทักษะการ ทดสอบภาคปฏิบัติท่าที่สองก็คือ วิ่งอยู่กับที่สองนาที นะครับนักเรียนวิ่งอยู่กับที่สองนาที หลังจากวิ่งอยู่กับที่จับเวลาสองนาทีครบไปประเมินว่า ได้ปฏิบัติเรียบร้อยแล้วโดยการเครื่องหมายถูก ในรายการวิ่งอยู่กับที่สองนาที แล้วไปปฏิบัติต่อในทักษะที่สาม ทักษะที่สามให้กระโดดตบสิบครั้ง นะครับกระโดดตบสิบครั้ง นะครับเมื่อครบสิบครั้งแล้วให้ไปกาเครื่องหมายถูกในช่องที่ได้ปฏิบัติ แล้วมาปฏิบัติต่อในท่าที่สี่ ท่าที่สี่ก็คือการยืนก้ม ตัวมือแตะปลายเท้าสิบครั้งนะครับสิบครั้งนะครับ นับหนึ่ง นับสองจนครบสิบแล้วไปกาเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ได้ปฏิบัติในท่าที่สี่ แล้วไปต่อท่าที่ห้าครับ ท่าที่ห้ายืนบิดตัวซ้ายขวาสิบครั้ง ยืนบิดตัวซ้ายขวาสิบครั้ง นะครับไปซ้ายตรงไปขวาตรงนับหนึ่ง ให้ได้สิบเมื่อครบสิบก็ไปกาเครื่องหมายถูกว่าได้ปฏิบัติครบในท่าที่ห้า เมื่อครบท่าที่ห้าเสร็จนะครับเราจะไปต่อ ในท่าที่หกครับ ท่าที่หกวันนี้ก็คือการทดสอบการยืนเขย่งส้นเท้าสิบครั้งนะครับตามตัวอย่าง นะสิบครั้งนะครับ เวลาทำปฏิบัติจริงไม่ต้องรีบนะครับถ้ารีบอาจจะได้ประโยชน์น้อยแต่ค่อยๆทำช้าๆก็จะเป็นการฝึกข้อเท้ากล้ามเนื้อขานะครับให้ได้ครบสิบเมื่อนักเรียนปฏิบัติครบสิบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปกาเครื่องหมายที่ได้ปฏิบัตินะครับที่ได้ปฏิบัติว่านักเรียนได้ปฏิบัติจริงถ้าคนไหนไม่ปฏิบัติก็ไปกาในช่องไม่ปฏิบัตินะครับ หลังจากนั้นนักเรียนไปต่อในการทดสอบท่าที่ เจ็ด ท่าที่เจ็ดก็คือกระโดดไปข้างหน้าสิบครั้งนะครับกระโดดไปข้างหน้าสิบครั้งเนาะ การกระโดดไปข้างหน้านั้นก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะครับเป็นการทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ซึ่งมีอยู่ในการทดสอบสมรรถภาพด้วยแต่วันนี้ยังไม่เอาระยะทางขอแค่ให้กระโดด ไปข้างหน้าสิบครั้งนะครับไปแล้วกลับมากระโดดใหม่ให้ครบสิบเมื่อครบสิบแล้วให้ไปกาเครื่องหมายถูกใน ช่องที่ได้ปฏิบัติรายการที่เจ็ด แล้วไปต่อรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นการทดสอบการเดินต่อเท้ายี่สิบเมตรนะครับดูรูปภาพนะเดินต่อเท้าการเดินต่อเท้าก็เรียนมาแล้วในทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน เดินต่อเท้านะครับก็คือเดินไปเอาส้นเท้าแตะปลายเท้าหน้านะครับสลับไปยี่สิบเมตรนะนักเรียนลองคำนวณดูสิยี่สิบเมตรตรงไหนแค่ไหนอย่างไร แล้วครบ เมื่อไหร่ มากาเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ได้ปฏิบัติครับ หลังจากนั้น เราไปต่อกันในท่าที่ เก้านะครับท่าที่เก้า ยืนกระโดดพับเข่าส้นเท้าแตะก้นสิบครั้งอันนี้ก็มีอยู่ในหนังสือวิชาศึกษาและพละด้วยนะครับกระโดดนะยืนและกระโดดเอาส้นเท้าไปแตะก้นแล้วลง นะครับ เป็นทักษะซึ่งมีอยู่ในหนังสือเรียนด้วย คุณครูก็ให้นักเรียนดูรูปภาพในหนังสือเรียนและดูรูปภาพตรงนี้แล้วปฏิบัตินะครับตามทักษะ นับหนึ่งนะครับนับสองตามทักษะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเพราะถ้ารีบแล้วอาจจะ ล้มเสียจังหวะได้ก็ ค่อยๆทำช้าๆ เมื่อทำครบสิบครั้งแล้วให้นักเรียนมากาเครื่องหมายถูกในช่องที่ได้ปฏิบัติ ในรายการที่เก้านะครับไปรายการสุดท้ายท่าสุดท้าย ในการฝึกวันนี้ก็คือท่าโยนรับสิบครั้ง ท่าโยนรับเป็นท่าทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะครับ โดยให้นักเรียนหาอุปกรณ์ที่สามารถโยน ขึ้นไปกลางอากาศเกิดหล่นแล้วมันไม่แตกไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็เช่นลูกบอล ลูกบอลพลาสติกหรือตุ๊กตา หมอนเล็กๆใครไม่มีก็ไปหาผ้า นะครับอาจจะเป็นผ้าเช็ดตัวมาม้วนแล้วใช้ยางวงรัด เมื่อใช้ยางวงรัดเสร็จแล้วก็สามารถจับโยนแล้วรับได้นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่สามารถทำเองได้โดยนักเรียนเองนะครับแล้วก็โยนขึ้นไปแล้วก็รับให้ครบสิบครั้งถ้าหล่นให้นับใหม่นะครับครบสิบครั้งเมื่อไหร่ แล้วไปประเมินในช่องที่ได้ปฏิบัติว่าได้ปฏิบัติแล้วนะครับสิบท่าสิบคะแนนจากการ ประเมินผลทักษะการเคลื่อนไหวของร่างกายในวิชาพละศึกษา ทำให้ครบ นะครับทำให้ครบ แล้ว ที่สำคัญที่สุด นักเรียนส่งให้คุณครู นะครับโดย ส่งมากับการบ้าน และงานที่จะส่งในวันศุกร์ นะครับคุณครูก็จะไปเก็บมาตรวจ ลงคะแนนให้กับนักเรียน นะครับแล้วคุณครูก็จะคืนแบบบันทึกการทดสอบไปให้นักเรียนเก็บไว้ใน portfolio เพื่อเป็นผลงานของนักเรียนต่อไปนะครับ และในครั้งต่อไปคุณครูก็จะให้แบบฝึกแบบฝึก แบบประเมินผล ในท่าการเคลื่อนไหวร่างกายในท่าอื่นๆโดยให้แบบบันทึกไปให้นักเรียนได้ปฏิบัติ และ ฝึกพร้อมทั้งทดสอบเก็บคะแนนในครั้งที่สองต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมไปฝึกกันนะครับฝึกเสร็จบันทึกเสร็จที่สำคัญ อย่าลืมมาส่ง ด้วย มีหลายคนบอกว่าส่งทางไลน์ได้ไหมถ้านักเรียนคนไหนส่งทางไลน์ทางไลน์นะครับกรุณา นะครับ กรุณาบอกชื่อนะคุณครูก็จะเปิดดูนะครับ เปิดดูเสร็จคุณครูก็จะดู และคุณครูก็จะแคปหน้าจอไว้เพื่อไปลงคะแนนให้กับนักเรียนนะครับ แต่นักเรียนที่ส่งทางไลน์จะไม่ได้ลายเซ็นนะครับ ส่วนคนที่ส่งเป็นกระดาษแบบบันทึกจะมีลายเซ็นของครูด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนครับ เอาละไปดูกันพร้อมแล้วไปปฏิบัติกันเลยนะครับ อย่าลืมวันนี้เราได้แบบฝึกปฏิบัติ เราได้คะแนนและที่สำคัญที่สุด เราได้สร้างเสริมสุขภาพด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย ก็ขอให้ทุกคนได้ปฏิบัติให้ครบนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในแบบฝึกครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ